สบายดีเดอ้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายมาสครู่สุกคนเดอ้อมากาพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้พวกเราจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดอมไก่สเปนหรือว่ามุดชโลเดโปยโยเป็นอย่างจังห้องว่าอมไก่สเปนเพราะว่าวิธีเฮ็ดวิธีที่ว่าเฮาหั่นนะ่ะนะมันก็คล้ายๆค,ค,คือกับอมไก่บ้านเฮาเนาะค่อยก็เลยตั้งชื่อเองว่าอมไก่สเปนวิธีเฮ็ดกับยบากเดวิธีเฮ็ดก็จะมีหัวหอมใหญ่กระเทียม มกบวบสเปนและก็แครอทเนาะเอามาผัดใส่กันให้เหลืองให้หอมแล้วก็เอาไก่ลงไปผัดนากันเนาะแล้วก็ใส่เกลือวิธีเฮ็ดนี้แล้วแต่ตามใจมากของทุกคนเนาะแต่ว่าค่อยนี้เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดรสชาติแบบกลางๆเนาะให้ผู้ใหญ่กินได้ผู้น้อยก็กินได้อย่างสิ้นนะเพราะว่าครอบครัวของเราก็จะมีลูกน้อยก็เลยจะเฮ็ดแบบว่าให้ลูกกินนําได้เนาะแล้วก็ค่อยก็จะใส่ น้ำมะเขือเทศหรือว่าน้ำบักเด่นลงไปน้ำบักเด่นนี้ค่อยกะจะผัดเรียบร้อยเนาะทั้งผัดทั้งปัน่นค่อยกะจะผัดใส่หัวหอมใหญ่กระเทียมใส่เกลือเนาะเพื่อว่าเพิ่มรสชาติและกะซีสันมันลงไปเนาะมันก็จะได้มีซีสันที่แบบว่าน่ากินอย่างซีนะและอีกอย่างนึงค่อยกะจะใส่ออหอมปลอมหอมปลอ,อมอกะจะคล้ายกับหอมปลอมที่ว่าเป็นผงเพราะว่าบางทีค่อยโบได้มีเวลาไปซื้อแบบหอมปลอมสดอย่างซี่นะ ข่กะจะเลยจะใส่ห่อปลอมที่แบบว่าเขาจะเป็นบทเป็นผงให้แบบเป็นผงแห้งๆค่น่ะแต่ว่ากะแซบคือกันเพราะว่าเขาจ้าบทมาเขาจ้ากะจะปนกับใส่พวกแบบคานออย่างซี้น่ะเขาจากะจะมีคานออยู่ในโตัก็เลยแบบว่าเราต้องใส่เครื่องปรุงอย่างไรแล้วก็อีกอย่างน้ำไก่น้ำไก่น้ำนัวไก่มันก็จะออกเนาะเวลาที่เขาต้ม ในระหว่างรอท่าที่มันสุกขนาดน้ําไก่มันก็จะออกมันก็จะเฮให้รสชาติมันนัวมันกลมกล่อมขึ้นเนาะหลังจากที่เขาปรุงแล้วมันได้รสชาติในสิ่งที่เขาต้องการแล้วรสชาติที่เขาต้องการว่าเส้นสันเนาะเขาก็จะปิดฝาหม้อไว้ประมาณ10นาทีเพื่อว่าจะให้ไก่เปื่อยและก็น้ํานัวมันจะออกจากตอนไก่เนาะหลังจากนั้นเขาก็จะใส่มันฝรั่งที่เขาหั่นเฮาซอยไว้ลงไปเนาะพุ่น บอกได้เลยพูดว่ากับข้าวมอนี้แซสบสุดๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ให้กำลังใจก็มีวันนี้นะคือจีแซบขนาดกับข้าวมอนี้นะเนาะสี่สันกับนากีนน่นากินพุ่นสี่สันมาจากน้ำหมักเด่นเนาะหลังจากนั้นแล้วเขาก็จะเอาเอามันฝรั่งลงไปเนาะมันฝรั่งนี้ก็สุกไวต้มแค่อีกสิบนาทีก็สุกแล้วเนาะเพราะว่าเขาบริเวณตอนใหญ่หั่นแบบนี้มันมันฝรั่งมันจีเข้าเนื้อก่อนแล้วก็สุกไวนะเนาะเฮ็ดแบบนี้นะ มันฝรั่งในเรื่องในในช่ยในเรื่องรสชาติละกะส้อยในเรื่องความเข็มคนเนาะเพราะว่าหลังจากที่มันสุกแล้วนะมันฝรั่งเปื่อยแล้วนะน้ำมันก็จะเข็มคนเนาะนี่หลังจากที่เอาเอามันฝรั่งลงไปแล้วสุกแล้วพอแม่พี่น้องเอ้ยพร้อมเสิร์ฟบอกได้เลยว่าน่ากินขนาดไก่กับเปื่อยมันฝรั่งกับเปื่อยแครอทกับเปื่อยเนาะได้ที่ พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินแล้วเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้กะห่งเขากินกับไก่แล้วก็ตามมักแตงเนาะอาหารมืนน้อนี้กินกันสามแม่สามคนแม่ลูกพ่อบ่ยอยูนะ่เนาะมื้อนี้นะ่ะก็จะสบายได้พันพัวบ่ยอยู่นี่กินข้าวกัง่ายไงพันพ่อป่วอยู่นี่กะจะได้เห็ดหลายอย่างทันพันพ่อาบ่วอยู่นี่เคดกับข้าวนี่กะจะมีแค่สองอย่างอาหารฝรั่งกับ อาหารเลาว่าเซนซาแล้วก็ห่วงเข้าผานพัวอ,อยู่นี่ต้องมีขนมปังแล้วเดนี่อันนี้ก็จะห่วงเขา้าบอกได้เลยว่าเรื่องยานบอีมนี่มาก่อนเนาะือนนี้บอกได้เลยห่วงเข้านี่เต็มหมอ้อทุกมือเพราะว่ากินกันสร้างคาบเพราะว่าลูกชายก็กินน้ำทังสิ้นนะผัว่นี่พ่อล่างก็บม่ค่อยกินข้าวดอกเนาะผัวนี่ส่วนลา่แม่กินขนมปังผัวนี่นะเพราะว่าขาเจ้าเป็นคนฝรั่ง คือว่าหันลับ้านเฮาก็กินกินส่วนใหญ่กับบ้านเฮาก็รเน้นขา้าบ้านข้าเจ้าก็เน้นขนมปังเนาะนี่พร้อมเสิร์ฟเด้อพร้อมกินนั่นแหละ